สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมา เปิดกล่องสุ่มกันนะครับผม ว่าจะได้อะไรนั้นดูกันนะครับ หนักเนี่ย เปิดกล่องสุ่มเลยนะครับ อันนี้ ชุดสุกี้ครับผม MK สุกี้ นี่ครับผม ได้มาแล้วกว่าจะได้ น้ำตาแทบกระเด็น เดี๋ยวเรามาเปิดกล่อง ล้อ MK นะครับผมว่าในกล่องมีอะไรบ้างครับผม ครับ นี่นะครับล้อ ในกล่องก็จะประมาณนี้นะครับผม เห็นไหมกล้องเห็นไหม นี่ครับในกล่อง ก็แพ็คกันกระแทกอย่างดีนะครับผม นี่ครับ ล้อ MK Factory Model 7 สีทองวิงวิงเลยเบาหวองเลยอ่ะโหสุดยอดอ่ะ นี่ครับผม ในกล่องอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอะไรร่วง ล้อหน้าและล้อหลังครับผมแล้วก็มีจุบลมมาให้ครับ แล้วก็ ปั๊มเลยครับผม MK Factory ครับผม สวยมากเลย สวยมากเลยครับ ก็ ของที่มีมาให้ในกล่องก็คือ กะลาหลังครับผม กะลาหลัง ก็มีดุมหน้าครับอะแดปเตอร์ ส่วน แล้วก็มีฝาครอบนะครับผมฝาปิด ดุมครับ ตรงนี้ ตรงนี้ ทั้งหน้าและหลังครับ ก็ในกล่องก็จะมีแค่นี้นะครับ ไม่มีอะไรแล้วนะครับในกล่อง เดี๋ยวก็พรุ่งนี้เราจะไปใส่กันเลย ไปกูดเลย นี่ ปึ๊บปึ๊บมีล้อแล้วครับ มีล้อแล้วก็ต้องมียางครับผม ยอดแล้วครับ ยอด ถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หน่อยนะครับผม อันนี้ชุดนี้ได้มา เท่าไหร่วะ 30,000 กับ 500 บาทครับ พร้อมส่ง แล้วก็ยางนะครับ ยางก็ตกประมาณ 2 เส้นก็ประมาณ 3,000 ครับผม แต่ว่ายังใส่ไม่ได้นะครับ มันต้องซื้อชุดน็อตมาครับ สั่งเรียบร้อยครับ อันนี้น็อตหลังครับผม มันก็จะมีน็อตดุมหลัง แล้วก็น็อตล้อหน้าครับ เพราะว่ามันต้องยาวกว่าของเดิมครับผม ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวใส่แล้วจะมารีวิวให้ดูครับผม ขอบคุณมากครับ คลิปนี้คลิปสั้นๆครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับทุกคน เดี๋ยววันนี้เราก็จะไปเปลี่ยนล้อนะครับ แต่เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนร้านดีกว่า เป็นเขียงครับผม เนี่ยครับผม ล้อ MK ไม่ได้ให้น็อต taper มานะครับน็อตเดิมใช้ไม่ได้ครับ พอดีพี่ที่ร้านเขาบอกว่าให้ไปซื้อน็อต taper นะครับ เดี๋ยวเราก็ไปซื้อน็อต taper เอง อาจจะใส่ก็หาน็อต taper ดีๆพอดีร้านพี่เขาไม่มีครับผม มันไม่แถมนะครับเดี๋ยวเราจะไปซื้อน็อต taper ครับผม